ห้าหกเจ็ดแปด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสามสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสี่สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสามสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ห้าหกเจ็ดแปด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสามสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสี่สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ห้าหกเจ็ดแปด ใครจะมาผจญคนคนคนนั้นต้องตายหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสามสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ว่า
ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสามสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
สเต็ปมือสามสี่ สเต็ปเชียร์พร้อมเชียร์นะ
เก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งหนึ่งสองสามสี่สามสี่
พวกเราขออัญเชิญบทเพลงประจำสถาบันสามสี่
การศึกษาคือหัวใจของชีวิต การศึกษามีความคิดมีเหตุผล การศึกษาพัฒนาจิตใจคน การศึกษาทำให้คนเป็นคนดี
อะไรตาตาคนงาม เมืองบอก วัฒนปัต
ปณิธานอุดมการณ์เรามั่นคง แสงเขียวหนึ่งเดียวสวยงามคง จับตัวทองของใจยังยืนยง เกียรติศักดิ์ศรีน้องพี่ทรนง จับมือตรงยืนมั่นคงชนะตน กับเศรษฐีกีฬาเด็กเป็นจัดจ้าน วิชาชาติเลิศล้น สามัคคีมีวินัยของใจคน ประสิทธิผลนำชุมชนพัฒนา โอนงามศึกษาเรายิ่งใหญ่ เมื่อสิ่งใดคือชาติศาสตร์กษัตริย์มาอมตดังเพลงของประชา รัฐสภาของผู้สกลนคร
ก็เพิ่นขึ้นมาหน่อยนะ สองที
ลงสนาม เรื่องความหักได้ ห้าหกเจ็ดแปด
ลงสนามลงสนามลงสนามสามสี่ลงสนามด้วยความสง่าเก่งกล้าเหนือใครเรามาเชียร์มาชิงเอาใจไม่มีใครมาสู้เรามาเชียร์เป็นแรงช่วยด้วยกันนะเพื่อนสีแดงจะได้หอมความเป็นหนึ่งหนึ่งหนึ่งความเป็นหนึ่งเหนือใคร
ห้าหกเจ็ดแปด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสามสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
สามสี่
สู้ สู้ สู้ตาตาปาทังกาปาทังกีสู้สู้ซีซีปาทังกีปาทังกาสีแดงสู้ตานักกีฬาเซ็กซี่กองเชียร์ดีดีเซ็กซี่สู้ตา
ห้าหกเจ็ดแปด เย้ยฟ้าตาเต้
เย้ยฟ้า ฟ้าดิน ได้ยิน ถึงสวรรค์ ปิดนรก เปิดสวรรค์ เทวดา ลงมาเชียร์
ห้าหกเจ็ดแปด
เย้ยฟ้าท้าดินได้ยินถึงสวรรค์ปิดนรกเปิดสวรรค์เทวดาลงมาเชียร์
ห้าหกเจ็ดแปด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเจ้านางน้อยสามสี่เจ้าน้อยลอยบินสู่เวหา เจ้าทาราเล่นลมชมฤดี
ฝ่าผ่านเซ็นเซอร์อยู่วะนี่ เป็นตาตก
ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายอำนาจเทวดารักพวกเรากองเชียร์และเชียร์ลีดเดอร์คณะสีแดงขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับขอบคุณครับ